สวัสดีครับส่งงานครับคันนี้นะเป็น Mitsubishi Attrage นะครับลูกค้าได้มาทำการติดตั้งนะครับเป็น blue daylight นะครับเดี๋ยวมาดูแสงนะครับสตาร์ทรถครับ อ่าตัวนี้สตาร์ทรถจะเป็นสี blue ขึ้นก่อนนะครับแล้วกลับมาเป็นสีขาวนะครับเปิดฉุกเฉินนะครับ ตัวนี้จะเป็นไฟฉุกเฉินนะครับเป็น turn running นะครับเป็นไฟเลี้ยววิ่งนะครับ อ่านี่นะครับปิดฉุกเฉินนะครับ ไฟหรี่ครับไฟต่ำครับ พร้อมอัปเกรดนะครับชุดโปรเจคเตอร์นะครับ BI-VOX แปดจุดหนึ่ง นะครับพร้อมกรอบวงแหวนนะครับขนาดเลนส์ลูกแก้วนะครับ สามจุดสอง นิ้วนะครับไฟสูงครับ โปรเจคเตอร์ทุกตัวนะครับจะเป็นไฟซีนอนสูงต่ำในตัวนะครับเดี๋ยวดูแสงหน้ารถนะครับ สูงครับปล่อยครับดูแสงผ่านฟิล์มนะครับ สูงครับปล่อยครับ นอกตัวรถในในตัวรถนะครับสว่างไม่ต่างกันเลยนะครับโอเคครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ อัปเกรดชุดโปรเจคเตอร์นะครับสามารถสอบถามเข้ามาทางเพจ Facebook นะครับ BT Premium Auto Xenon ได้ทุกสาขานะครับโอเคครับขอบคุณครับ